โอ้โห มาเจอแบบนี้นะครับผม ทุกท่านต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเนี่ย พี่น้องเนี่ยประมาณนี้ คือการแก้ไขกระเบื้องแกรนิโต้เนาะ ที่เป็นรอยนะครับผม เป็นรอยแล้วก็ แตกร่อน ทุกท่านต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ แก้ไขพูดถึงแก้ไขได้ครับง่ายแต่ว่าที่ยากก็คือ นะครับเนี่ย กระเบื้องล็อต ที่ล็อตเดียวกันเนาะกับที่ปูไว้นี่นะครับทุกคนจะพลาดตรงนี้นะครับ จะพลาดกระเบื้อง ที่ไรล็อตที่ปูไว้ตั้งแต่แรกนะครับ จะหาล็อตไม่เจอพอปูไปแล้วผ่านมาหนึ่งปีสองปีนะครับกระเบื้องเดิมที่ปูไว้ไม่ได้เก็บไว้นะครับผมไม่ได้เก็บกระเบื้อง ที่ปูไว้ เพื่อเอาไว้ซ่อมงานนะครับก็จะเกิดปัญหาเอากระเบื้องคนละสีนะครับ กระเบื้องคนละสีมาปูพอมาปูสีก็จะเพี้ยนจะด่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปจันสุขจะพามารับชมว่ากระเบื้อง ที่ปู เดี๋ยวจันสุขจะพามารับชมนะครับว่ากระเบื้องที่ใช้แก้มีหรือเปล่านะครับทุกท่าน โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยก็คือตรวจแล้วเจอนะครับผมร่อน เป็นรอยบินนะครับ ของกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ากระเบื้องที่นำมาสีเหมือนกันหรือเปล่านะครับทุกท่าน ในทางนี้นะครับ ทางช่างกระเบื้องกำลังดำเนินการ ซื้อนะครับผมรื้อกำลังรื้ออยู่นะครับผม ซื้อเพื่อทำการแก้ไขนะครับผมนี่เจอแล้วนะครับผมกระเบื้อง ปัญหาหลักเลยครับถ้าเราไม่มีกระเบื้องล็อตเดิมนะครับผมเพราะว่าแต่ละที่ปูหรือทำงานแต่ละโครงการนะครับผมไม่ต่ำกว่า หนึ่งปีสองปีนะครับผมเดี๋ยวจันสุขจะ ยกมาเทียบดูนะครับว่า ว่าสีมัน ได้ไหมนะครับทุกท่าน โอ้โห นี่นะครับ ก็ถือว่า สีได้เลยครับผมสีได้ล็อตได้ครับผมนี่ นี่ ครับเดี๋ยวเรามาเทียบ ดูนี่เลยนะครับผม สีได้ล็อตได้ อืม นะครับผมเนี่ยทุกท่าน อืม นี่ถ้าเป็นสี สีเดียวกันล็อตเดียวกันก็ถือว่า โอเคนะครับผม ก็ไม่มีปัญหาในการซ่อมนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือเฉดกระเบื้องสีกระเบื้องนี่แหละครับที่ไม่เหมือนกันแล้วมาปูนะครับผมซึ่งมันจะทำให้ โดดและก็ ไม่สวยงามและก็ไม่ผ่านด้วยนะครับผม